สวัสดีค่ะวันนี้นาตีจะมาเสิร์ฟความน่ารักของสองหนุ่มนะคะระหว่างเข้มกับยูโรนะคะว่าจะเป็นยังไงเรามารับชมกันเลยค่ะแมวหน่อยเออทำไมไอจีมีแต่แบบดุคดาณรินทร์ล่ะนะไม่คือคือคือผมถามไยเพราะว่าละครแกก็เล่นมาตั้งหลายเรื่องเล่นกับนางเอกมาตั้งหลายเรื่องก็ไม่เคยเห็นลงรูปอะไรขนาดเนี้ยมันมันคืออะไรเจอนางเอกทุกคนแต่ไม่เห็นลงรูปบ่อยอะไรขนาดนี้เลยก็ก็ คู่กันมาแก็ต้องลงต้องลงแล้วเขาก็เขาเป็นพูดทำไมต้องพูดเปลี่ยนเรื่องเลยกูขอเฮ้ยนะกูไม่เคยแพ้มึงเลยเนี่ยได้วันนี้เสียตั้มทิ้งิงทิงิงแต่อยากให้พูดท่านอยากให้พูดขออนุญาตครับทุกคน everybody everything คือแบบสุดจะหมอกเลยอ่ะหมอกแล้วมาโชคดีมากเลยมันจะ ระวังสะดุดระวังสะดุดที่พักมันจะเป็นอ้สุดจะหมอกปกติฝั่งนี้จะเป็นเขา

ทำไรอยู่มาทำงานทำไรอะงานอะไรอะเชียงใหม่เอาจริงไหมเนี่ยจริงเชียงใหม่เหมือนกันอะรเหรอเอออือแล้วไงอะไม่อยู่แถวไหนเจอได้เปล่าเจอกันหน่อยดิไม่อยากเจอลำคาญไม่น่ารักเลยไม่เห็นเหมือนี่คุยกันไว้เลย ฮะฮะไม่เห็นเหมือนที่ค,คุยกันไว้เลยคุยกันไ้ว่าแบบไหนก็มีใน่คนบอกว่าพ่อจ๋าน่ารักน่ารักทําไมนิสัยแบบเนี้ยใช่แล้วทุกคนเข้าใจถูกแล้วอ้าวงงอะไรมึงงงอะไรอะโอ้คนดูเพื่อนตั้งสองพันคนเลยเหรอฮะเขามาดูเข้มหมือนสวีจริงป่ะเนี่ยฮะจริงบป่า หันหน้าคุยกันมาฮะเขาบอกว่าหันหน้าคุยกันไหมแฟนๆผมหันหน้าคุยกันอยู่คนละที่กันครับแล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนฮะเพื่อนอยู่ไหนตอนนี้อยู่โรงแรมกำลังจะไปกินข้าวกินด้วยกันวะแม่กลัวอิ่มตลกปะเนี่ยครับแต่แล้วจะไปถ่ายเช็มยูโรโกฟิตไปกันวมนไหนก็วางไว้น่าจะปลายปลาย <ไ>ป,ปลายปีหกเจ็ดใช่ไหมปลายปลายหลังคายเนี่ยก็ดูอยู่ว่าดูเกชันมันได้ไหมขำให้ขำให้ดูพวกเราว่างนะครับว่างดิไปหากันเลยทำไมดูฟินเอ้าฟินได้ไงอะ่ปะป๊พอเถอะอขอบคุณมากนะครับเข้เหมือนสวีที่เข้ามาแว๊บแวบ,บแบมแบม พ่อจ๋าของเราโอเคครับไปดิกดกดออกเป็นมะเนี่ยอืมนี่อย่าทำเสียงแบบนี้อืมอืมไปเลยครับไปกันครับเพื่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย